เดี๋ยวผมทำเองไม่ต้องเดี๋ยวผมทำเองโอเคจ้ะ
สูดอากาศเยอะ เนี่ยคุณทำตรงนี้พอดีเลยเนี่ยเอาแบบ
เออเดี๋ยวผมทำเอง
เพราะผมแบบทำไปว่างๆแล้วก็มีรั้ว
เออเดี๋ยวผมทำโอ
ทำเป็นรั้วกระจกอ่ะ
้
รู้แล้วผมขออธิบายเงี้ยเป็นแบบแนวไหน
โอเคจ้ะจ้ะ
ผมต้องการเป็นรั้วแบบ คุณรู้จักโดมมันเป็นโดมอ่ะกระจกอ่ะเหมือนแบบเหมือนกำแพงกระจกไปหมดเลยอ่ะ
โดนหมดเลย อ๋อผมเข้าใจผมรู้
แล้วงั้นแหละเราจะได้มองรอบข้างสบายไง
แต่คุณต้องไปขุดกระจกมาจากไหนนี่ไม่ใช่รับแขกนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมาจากไหน
ดาบคุณฟันไม่ต้องสองรอบมันไม่ตายเหรอเฮ้ยปกติมันตายนะ
ไม่ผมตีไม่โดน
ฮะ ที่ผมตีโดนเฮ้ย คุณเลี้ยงอะไรบ้างเนี่ยวันๆเนี่ย
อ๋อไม่ใช่มันคือปลาของผมเอง
แถวนี้เมเคิลแจ็คสันเยอะนะครับดูดิเดินแบบฮีฮีมากเลย
<laughs>
ปลา
ผมไม่ปลา
นั่นอะไรวะหน้าข้างหลัง
แล้วโดมันนั้นคุณไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร
ข้างหลังมันอะไรวะน่ะ
เป็น คุณโดมันนั้น
มันไม่เคเหรอมือหมู
คุณโดมันนั้นคุณไว้ทำอะไร
ฮะ
ไว้ทำอะไรโดมันน่ะ
มันก็คือกระจกอะแหละมันแบบ เหมือนบ้านกระจกที่มีกระแต่กระจกอะแบบมันคือกระจกสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเลยอะแล้วก็ปลูกผัก
อ๋อ เออรู้แล้ว แต่มันใหญ่มากคอขี้เกียจ
ใหญ่ๆเลยคุณเอาไว้
เอาคุณจะเอาไปปลูกผักเหรอ
ปลูกเอาไว้กินทีลูกหลานแบ่งปัน
เออ
เลยอะ
จบเดี๋ยวปลูกให้ว่าผิดทางเกือบลงไปก
คุณดูข้างไปดูข้างบนนั่นสิ
ลับไปลงกับพระอินทร์แล้ว
โอ้ มีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมฮะแต่ว่าผมไม่ต้อนรับนะ เราควรทำ
เฮ้ยตีได้ไงวะ
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะผมปิดแล้วนะ
มันตีได้ มันตีได้
มันคือสไปเดอร์แมน
คุณมันตีกำแพงได้
ตื้อตื้อตื้อ
โอ้ my god โอ้ my god มันตีกำแพงได้
ผมไม่อยากเป็นปรสิตอย่างพวกเองหรอกน่าเกลียดน่ากลัว
น่ากลัวน่าเกลียด
มันปีนได้อ่ะแสดงว่าเราต้องขันแหละ
อย่าบอกนะ มันได้ไปจากสไปเดอร์แมน
เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยแต่คุณรู้ไหม
คุณ
มันมีตัวตีนอย่างเยอะเลย
ผมมีภารกิจให้คุณอ่ะ คุณจะออกไปใช่ไหม
ใช่ออกไป แต่มันต้องนอนแล้วสิเรามาอยู่มัวแล้วเนี่ยซอมบี้ก็ติดปรสิตได้นะรู้ไหม
ใช่นอนกันผมจะบอกคุณ นั่นแหละนอนกันก่อนแล้วผมก็
ผมนอนได้อีกแล้ว
นอนเร็ว
มันจะมาแข่งกันด้วยว่าใครจะได้ก่อน
เดี๋ยวผมนอนตั้งนานแล้ว อ่ะ
เมฮะ เฮ้ยนอนได้ไงอ่ะเฮ้ย
นอนได้
เฮ้ยเกม
เกมบ้า
เกลียดผม
เฮ้ยเดี๋ยวผมนอนดินอนขาลอย
ใช่ผมก็นอนขลอดนะ
ไหนไม่ผมไม่เห็นอ่ะ
คุณ แต่ว่า
ไหน
รู้สึกว่าคอผมจะมีอะไรทะลุออกมานะ
คุณภารกิจได้ คุณรู้ใช่ไหมว่าบ้านเราอ่ะ
เล็กกันเหรอ
คุณไปขุดไม้ได้ไหมแล้วก็ไปขุดลำต้นมันด้วยนะผมจะปลูกต้นไม้ด้วย
ได้แต่ว่าแต่ว่าไหนๆเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวไหนๆคุณก็ไปทำของใช่ไหม ไปเอาอัปเกรดก่อน
ผมมีภารกิจ คุณไปขุดทรายผมไปขุดต้นไม้ผมแล้วขุดใบผมด้วย
ใบอะไรอ่ะ
เอามาต้นไม้อะต้นไม้ใบต้นไม้มา
แบบไหนอ่ะ
แบบไหนมาก็ได้
มีหลายใบนะครับ บอกว่าดิ
ใบที่อยู่บนมือผมอ่ะจะไปอยู่บนหน้าคุณอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าใบเหรอครับ
จะไปไป
เอ้ยจะตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไปไปฮะ
เฮ้ย ไปดิก็เขาบอกอัปเกรดก่อน
จบเอามาแค่ตายโยโย่เลยแล้วก็ ไม้โยโย่เลยเตรียมตะบุนจะบิน
คุณขัดขวางการใช้ชีวิตผมอะ
เดี๋ยวผมออก
ผมจะตายแล้วเฮ้ยเด่นแต่ในบ้านก็มีนู่นนี่ ที่ปลูกอะคุณก็ไปหาสกอเลตันก็ได้นี่
ผม ใครทำอะไรเนี่ยอุ้ยคุณแล้วบอกว่ามันออก
มันตีได้
ตีนได้อะไรมันก็ไม่ได้ตีนนี่ตัวใหญ่นะบ้า
มันตีได้ผมเห็นมัน
แล้วออกไง ฮะ
คุณก็ใช้ slab ได้ไหม slab เอา slab ได้ไหม
นี่
งั้นก็เอา slab ไปกัน
คุณ
หวังว่าจะไม่ทะลุ slab มาได้นะครึ่งบล็อกกันเลย
ก็ทะลุได้มันดีอะ
หวังว่ามันจะไม่ทะลุมา
แต่มันก็ขึ้นไม่ได้อยู่ดีโอเคผมจบ แล้วผมยอม คุณอีกชั้นหนึ่งก่อน
โอเคครบแล้วกี้ผมนั่งอยู่หรือเปล่า
ครบแล้ว
ก็ถ้าได้ไปผมไปตัดไม้ก็ผมจะตัดแบบ speedrun กันนะ
นี่
เราจะไม่ตัดแบบลำทั้งต้นนะเราจะตัดเพียงนิดเดียว นิดเดียวคือเอาให้เห็นคือตัดได้เลย เรามันจะอันตรายมากแน่ๆขอบอกเลย ผมต้องกินแป๊บเฮ้ย เฮ้ยมันหิวไปยังไง เฮ้ย มันเหล็กอะ ผมต้องไปกำจัดไอ้พวกนี้ด้วยแหละ
เหล็กไรคุณดูดิ
โอ้โห
ก็ไปดูดิมันข้างหน้ามีอะไร
เราไม่มีดาบเราไม่มีอะไรเลย
อ๋อของผมไม่ละเดี๋ยวผม
ไม่มีดาบเอามา
มี ดาบมีพ็อปมีเพผมมากระเป๋าโดราเอมอน
เฮ้ยโดเรมอนได้ไหมครับ
ใช่
ขอของวิเศษหน่อยดิ
เอาอะไรอ่ะ
ปืน
เอามี
AK ก็ได้หรือ RPG ก็ดี
เอาไหมล่ะ
9 ม ลูกอะไรก็หมดเอาหมดเลย
โอเคมา
แล้วดาบไปไหนอ๋ออยู่นี่
ตาบอด
ให้ผมตาบอดแล้วหนักก็ด้วยผมก็ตาบอดสี
ล้างไหน
ว่าแล้วก็น่าไม่ได้ไปจนไทยแล้ว
คุณมีเหล็กไหม
อยู่ที่เตาเผา
มี
4 3มันอะ
มีเยอะอยู่ใช่ไหม
อือฮึ
ผมก็ไม่ได้คน
โอ้ของเรานี่มันอะไรวะเนี่ย
ผมเป็นคนดีนะ
โอ้ยเฮ้ยสไปเดอร์แมนผมเจอสไปเดอร์แมนไม่ใช่เฮ้ยผมเจอของ ผมเจอ เอนเดอร์แมนแบบสไปเดอร์แมนมันก็เหมือน
คืออะไรวะ